สวัสดีครับ นี่นะครับ ชุดนี้เป็นหลวงพ่อกวยแท้ทันยุคครับ มีทีเด็ดหลายชิ้นเลยนะ มียุคต้นปี 2500 นะครับ มีถอดพิมพ์สภาพกิ๊บๆ แล้วก็ในคลิปนี้มีแจกด้วยนะ แล้วก็มีพ่อแพรหนึ่งองค์นะครับ ที่เหลือพ่อกวยแท้ทันยุคหมดเลย แล้วก็มีแจกฟรีเป็นพระนาคปกครับ วัดสุทัศน์ครับ หนึ่งองค์ เป็นนาคปกจิ๋วครับ วัดสุทัศน์ครับ หนึ่งองค์ อันนี้แจกสำหรับท่านที่แชร์และคอมเมนต์คลิปนี้ครับ ดังนั้นครับ ใครมาดูคลิปปุ๊บไปแชร์เลย แล้วก็คอมเมนต์นะครับ หลังจากดูจบนะ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์อะไรก็ได้ครับ พระสวยหรืออะไรก็ได้ที่มีประโยชน์ครับ พิมพ์มาได้เลย แล้วผมจะเอารายชื่อที่คอมเมนต์นั่นแหละมาสุ่มครับ แล้วก็หลังจากลงคลิปนี้ไป 2-3 วันนะครับ มาดูได้เลยว่าใครได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ โอเคไหม นี่ครับ นาคปกวัดสุทัศน์นะ บอกเลยใครของแจกก็แค่เข้ามาดูคลิปนี้ก็คุ้มแล้วนะครับพี่ๆ โอเค ไปรับชมเลย อ่ะ ชิ้นแรกเลยนะครับ อันนี้ครับเป็นสีผึ้งพรพรหมครับ มีลงชื่อชัดเจนและเป็นตัวนิยมนะครับ พรพรหมนะ ไม่มีดอกจัน เป็นเรียบแบบนี้นะครับ สีส้ม อันนี้มีฝาร้าว มีฝาแตกหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นร้าว แต่ว่าฝายังปิดได้ แล้วก็ข้างในยังสมบูรณ์ดี ข้างในก็จะมีปลาเงินปลาทอง ตะกรุดสามกษัตริย์ครับ แล้วก็สาลิกา สีผึ้งอันนี้นะครับ ปกติแบ่งอยู่หลักพันครับ ชิ้นนี้เอาไป 600 นะ ไป 600 รวมส่งครับ นี่ พรพรหมนิยม เอา 600 รวมส่งแล้วกัน อ่ะ ต่อไปครับ เป็นสมเด็จคะแนนครับ มีสององค์ ได้มาพร้อมกันเลย นี่ครับ องค์แรกเป็นสมเด็จคะแนน เนื้อผงน้ำมันครับ ปี 15 ออกวัดโฆสิตาราม อันนี้เล่นกันอยู่ 1,000 กว่าบาทครับ อันนี้ผมแบ่งอยู่เอา 700 รวมส่ง นี่เน้นแบ่งครับพี่ๆ พารานี้เบา อันนี้สภาพสวยด้วย เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ ปี 15 ออกวัดโฆสิตารามเลย พ่อกวยเสก นี่ อันนี้เอา 700 พอรวมส่ง ส่วนตรงนี้ครับ เป็นสมเด็จพิมพ์เดียวกัน แต่อันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันดำครับ ซึ่งหายากกว่าเยอะครับ อันนี้แบ่งบูชาปกติผมจะแบ่งอยู่ประมาณ 2,500 ครับ องค์นี้เอาไป 1,900 เนื้อผงน้ำมันจะแพงกว่าเยอะครับ นี่ อ่ะ อันนี้เอา 1,900 รวมส่ง ถ้ายกคู่นะครับ เอาไปคุ้มๆ ครับ เอาไป 2,200 นี่ ยกคู่คุ้มๆ เลย เอาไป 2,200 นี่คุ้มๆ ครับ ได้สองเนื้อไปเลย อ่ะ แล้วก็อันนี้ครับ เป็นสมเด็จถอดพิมพ์ เป็นเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยครับ ประมาณปี 12 ถึงปี 15 ครับ พระแท้ เป็นพระถอดพิมพ์นะครับ พ่อกวยทำเองเสกเองนะ หายากครับแบบนี้ จำนวนไม่ชัดเจน อาจจะมีแค่องค์นี้ หรืออาจจะมีแค่ไม่กี่องค์ครับ คือน้อยนะ ถ้าถอดพิมพ์แบบนี้นะครับ นี่ แต่ว่าเป็นพระแท้ครับ ถึงยุค อันนี้แบ่งบูชาครับ เอาไป 1,200 แล้วกัน เออ มา แล้วไปต่อเลยพิมพ์โบราณครับ นี่ครับ สังกัจจายน์ ยุคต้น อันนี้เป็นทีเด็ดอีกหนึ่งชิ้นของในนี้เลยนะ ในชุดนี้เลยนะครับ เป็นสังกัจจายน์ยุคต้นเลยครับนะ เป็นสังกัจจายน์ขี่ไก่ชนยุคต้นเลยครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม และเป็นเนื้อนิยมด้วย ก็คือเนื้อแก่สายเสกครับ ในนี้พอส่องไปนะครับ จะมีพวกแร่พวกสายเสกเยอะ ไม่ใช่แค่เยอะครับ ทั้งองค์เลย เห็นไหม แค่ดูแค่ตรงนี้ก็รู้แล้วว่าทั้งองค์ครับ เห็นไหม เห็นเป็นก้อนๆนะ พวกสายเสกครับ เป็นมวลสารหลวงพ่อนะครับ สายเสกแร่ต่างๆนะครับ อ่ะ ทั้งองค์ครับ และอันนี้ถือว่าสภาพสวยมากนะครับ อันนี้ครับ แบ่งบูชาแบบนี้พี่ๆ 3,500ก็ไม่แพงนะครับ อันนี้เอาไป 2,500 อันนี้แบ่งบูชาอยู่ 2,500ครับ แบบนี้หายากพี่ๆ ต้องรีบจัดนะ องค์ถัดไปพระรอดมือโตบ้าง พระรอดมือโตครับ อันนี้เป็นพระรอดมือโตยุคต้นปี 2500ครับ เนื้อดิน อันนี้แบ่งบูชาเอา 1,600รวมส่งพอนะ แล้วก็มาอันนี้บ้าง นี่ ทีเด็ดอีกชิ้นเลย เอาทีเด็ดออกให้อีกหนึ่งชิ้นเลย อันนี้ครับเป็นสมเด็จถอดพิมพ์พระครูมูล เป็นพระที่พ่อกวยทำเองเสกเองนะครับ ถอดพิมพ์มา และอันนี้มีลงชื่อชัดเจน และองค์เนี้ยได้เนื้อโคตรสวยครับ เห็นไหม ดูดิ เนื้อเป็นเนื้อผงน้ำมันนิยมนะครับ และถ้าได้เนื้อแบบนี้คือสุดแล้ว หน้าตาชัด นี่ขนาดถอดพิมพ์นะ ได้หน้าตาขนาดนี้ถือว่าสวย ถือว่าสุดๆแล้วนะ นี่ แล้วดูเนื้อครับ อันนี้คือแท้ดูง่าย แล้วก็เป็นพระผิวหิ้งเลยครับ หายากนะครับ สวยๆแบบนี้ พิมพ์นี้หายากอยู่แล้วครับ ยิ่งสวยๆยิ่งหายากไปใหญ่เลยครับ อันนี้ทั้งสวยทั้งเดิมเลยครับ ไข่น้ำมันแบบนี้ โอ้โห อันนี้สวยกิ๊บเลยนะ สวยแบบระดับแชมป์เลยนะพี่ๆ นะ สวยจริง อันนี้พร้อมตลับ เป็นตลับพกนะ อันนี้แบ่งบูชาครับ เอา 2,500 พิมพ์นี้หายากครับ เล่นกันแพงอยู่แล้วนะ เป็นพระพ่อกวยทำเอง มวลสารทำเองนะ และเสกเองด้วย ออกวัดโฆสิตารามปี 15ครับ นี่เนื้อผงน้ำมันสวยกิ๊บเลย เอา 2,500 มา แล้วองค์ถัดไปครับ หนึ่ง องค์นี้ครับเป็นแม่นางกวักครับ พิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์ใหญ่นะครับ มีลงชื่อชัดเจน พิมพ์นี้ชัดเจนเลย หลังเรียบ อย่างนี้ อันนี้นะครับ แบ่งบูชา ปกติแบบนี้แบ่งกัน 1,000 กว่านะครับ เอาไป 800รวมส่งพอ นี่ส่องให้ชมก่อนนะ เอาไป 800รวมส่งพอพี่ๆ นะ มีองค์เดียวนะครับ นางพญาเดี๋ยวนี้หายาก เอา 800พอพี่ๆ พระเดี๋ยวนี้เขาขายกัน 1,000 กว่าบาทแล้ว ไม่มีต่ำกว่าพัน สวยๆแบบนี้ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นนางพญานะครับ เนื้อผงน้ำมันเป็นพิมพ์นางพญาเศียรโตนิยม เล่นกันหลักพันครับ อันนี้ผมแบ่งบูชาครับ เอา 800รวมส่ง นางพญาเศียรโตเนื้อผงน้ำมันปี 15 ออกวัดโฆสิตารามครับ นะ มีแบ่งหนึ่งองค์นะครับ เอา 800พอ เน้นไว มา แล้วก็องค์ต่อไปครับ เป็นนี่ถอดพิมพ์อีกหนึ่งองค์ อันนี้ครับ เป็นพระพ่อกวยที่ล้อพิมพ์มาจากชินราชครับ เป็นพิมพ์ชินราช แล้วพ่อกวยมาล้อพิมพ์นะ เป็นปี 15 ออกวัดโฆสิตาราม เนื้อผงน้ำมันครับ นี่ อันนี้สภาพสวยเลย หายากพอสมควร อันนี้ครับ แบ่งบูชา เอา 1,700 พอ เน้นไว้นี่ 1,700 ครับ แล้วก็ได้ซุ้มกอยุคแรกสร้างก่อนปี 2500 หนึ่งองค์ อันนี้สวยกิ๊บเลย ดูหน้าตาซะก่อน ติดได้ขนาดนี้สวยมากนะครับ เพราะรุ่นนี้ส่วนใหญ่หน้าตาจะไม่ค่อยติดครับ นี่แท้ผิวแบบไม่ผ่านการใช้งานเลย เห็นไหม พื้นนี้ถึงยุค อันนี้เป็นยุคก่อนปี 2500 ปี 24 ปลายๆ นะครับ ประมาณ 249 กว่า เป็นพิมพ์เล็กครับ ออกวัดโฆสิตารามเลย นี่ สวย อันนี้สวยมาก อันนี้ผมแบ่งอยู่ 1,600 ครับ นะ 1,600 ถึง 1,700 ต่อองค์ อันนี้เอาไป 1,200 แล้วกัน นี่เน้นไว้หนึ่งองค์นะ เน้นแบ่งไปหนึ่งองค์ครับ แล้วก็อันนี้องค์นี้ครับ เป็นสมเด็จปกโพธิ์ออกวัดชิโนรสปี 12 ครับ พ่อกวยเสก ปู่โต๊ะเสกครับ เนื้อผงน้ำมันนิยม ออกวัดลาดนาดานะครับ ปี 12 พ่อกวยเสก ปู่โต๊ะเสกนะครับ อันนี้แบ่งบูชาครับ ปกโพธิ์แบ่งบูชาครับ 1,500 ไม่เอา เอา 1,200 แล้วกัน นี่ เอา 1,200 รวมส่งพอ นี่ สภาพนี้ 1,200 โคตรเบานะพี่ พ่อกวยปู่โต๊ะเสกนะ และองค์สุดท้ายครับ เป็นสมเด็จเนื้อเกสรครับ 108 ชนิด หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ปี 09 ครับ นะ ปีลึกมาก และรุ่นนี้เล่นกันอยู่ในเว็บนะครับ ขายกันอยู่ประมาณ 1,000 ปลายๆ ครับ 1,800 ถึง 2,000 นี่ เป็นสมเด็จเนื้อเกสร 108 หลังรูปเหมือนครับ หลวงพ่อแพรนะ ปี 09 นะ ออกวัดพิกุลทองเลย จังหวัดสิงห์บุรีครับ อันนี้เป็นเนื้อเกสรนะพี่ๆ ดูข้างในเห็นไหม จะ โอ้โห เนื้อโคตรจัดครับ และอันนี้เป็นพระนิยมนะพี่ๆ หายากนะครับ แล้วก็เล่นกันอยู่ประมาณ 1,000 ปลายๆ ถึง 2,000 นะครับ นี่ องค์นี้ผมแบ่งบูชาครับ สภาพสวยมาก ไม่เจอกันบ่อยๆ นะครับ แบ่งบูชาเอา 1,200 แล้วกัน รวมส่ง เอา 1,200 รวมส่ง โอเค ใครดูคลิปนี้จบนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปแชร์ด้วย เพราะมีแจกนาคปกนะครับ อย่าลืมนะครับ แชร์และคอมเมนต์ครับ และอย่าลืมกดติดตามไปด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปครับ โอเค วันนี้สวัสดีครับ